สวัสดีท่าน ผู้มีเกียรติที่เคารพ ทุกท่านนะครับสวัสดี เอฟ ซี ที่อยู่ต่างแดน ทั่วทุกมุมโลกด้วยนะครับผมอาจารย์ไก่นาลันทาอดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์พบกันวันที่ สิบ กุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันจันทร์ขึ้น สิบสาม ค่ำ เดือนสามปีมะโรงนะครับวันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของนางแบบแถวหน้าที่เคยขึ้นปกนิตยสารแนวเซ็กซี่เพื่อนสนิทและผู้จัดการส่วนตัวของนางเอกดังผู้ล่วงลับ แบบมีเงื่อนงำนะครับวันนี้จะเป็นดวงชะตาของคุณกติกอัศริอัศ อัศรินนะครับจุฑาสุขสวัสดิ์ ก่อนอื่นเรามาดูไทม์ไลน์กันสักนิดหนึ่งนะครับกลับมาเป็นกระแสอีกครั้งนะครับสำหรับ คดีแตงโมนิดานะครับโดยอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์คณบดี วิทยาลัยการแพทย์ แผนตะวันออกมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับผู้ที่เป็นกำลังสำคัญในการรื้อฟื้นคดีแตงโมนิดาที่เสียชีวิตจากการตกเรือแบบมีเงื่อนงำโดยล่าสุดจากคลิปที่กู้ข้อมูลจากมือถือของคุณแตงโมโดยระบุว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบเก้านาทีวันที่คุณแตงโมเสียชีวิต หนึ่งในผู้ที่ อยู่ร่วมเหตุการณ์การเสียชีวิตของคุณแตงโมก็คือคุณกติก อิศริน ผู้จัดการและเป็นเพื่อนสนิทของคุณแตงโมจึงถูกไฮไลท์จากสังคมอีกครั้งนะครับคุณกติกนั้นเคยเป็นนางแบบแถวหน้าที่เคยขึ้นปกนิตยสารแนวเซ็กซี่มาแล้วไม่ว่าจะเป็น Playboy Maxim นะครับ คุณกติกนั้นมีลูกสาวหนึ่งคนโดยคุณแตงโมได้รับเลี้ยงดูในฐานะลูกบุญธรรมโดยรักและเอ็นดูเหมือนลูกแท้ๆนะครับก่อนหน้านั้นทนายจุกรูนะครับหรือทนายเดชากิติวิทยานันท์เล่าว่ากติกอัชริน ร้องไห้หน้าบัลลังก์ศาลขณะพิจารณาคดีนะครับเนื่องจากมีคนด่าไม่หยุดนะครับนับตั้งแต่เหตุสลดเมื่อสามปีก่อนและมีการจำลองเหตุการณ์เสียชีวิตเมื่อ สิบหก มกราคม หกแปด ที่ผ่านมาชาวเน็ตก็ยังด่าไม่เลิกนะครับ เดี๋ยวลองมาดูจากดวงชะตากันนะครับคุณกติก อิศรินจุฑาสุขสวัสดิ์นะครับเกิดวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ตรงกับวันจันทร์ขึ้น เจ็ด ค่ำเดือน สิบสอง ปีฉลู อายุปัจจุบันคือ สามสิบเก้า ปี สอง เดือนกับ ยี่สิบ วันย่าง สี่สิบ นะครับเดี๋ยวเรามาโฟกัสเรื่องราวที่เกิดขึ้นในปัจจุบันกันเลยแล้วกันนะครับ ช่วงอายุ สามสิบเก้า ย่าง สี่สิบ เนี่ยคือราวพฤศจิกาหกเจ็ด ถึงพฤศจิกายน หกแปด นะครับบริวารไปกระทบกัมมะไปกระทบหมาอุปถัมภ์จะมีปัญหาบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของคนที่เคยอุปถัมภ์ค้ำชุนนะครับ จากการกระทำของตนอุตสาหะในทางทักษะไปกระทบมหาโจรในอังควิชาจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการถูกใส่ความเรื่องเลวร้ายต่างๆทั้งจริงและไม่จริงละคนกันไปนอกจากนี้จุดเสียหายค่อนข้างหนักก็คือช่วงอายุ สามสิบเก้า สี่สิบ นี่ก็คือ เอ่อมีหลายจุดนะครับจุดที่หนึ่งนะครับอริเป็นการลักณีในทางทักษะศัตรูคู่แข่งฝ่ายตรงข้ามจะสร้างปัญหาให้ค่อนข้างหนักหน่วง สุภะเป็นกาลกินีจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคดีความนะครับราหูเป็นกาลกินีในทางทักษะจะมีความเสียหายในเรื่องของการโดนโกงโดนหลอกการถูกใส่ความรวมถึงเรื่องของคดีความเช่นกันนะครับจุดที่สี่หินะเป็นกาลกินีในทางทักษะ จุดนี้ถือว่าสำคัญมากนะครับจะมีความเลวร้ายในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นคดีความการถูกใส่ความการสิ้นสุดของอาชีพนั้น และจุดที่ห้านะครับดาวอังคารเป็นกาลกินีไปกระทบหินะด้วยหมายถึงอาจมีเกณฑ์เลือดตกยางออกผ่าตัดอุบัติเหตุอะไรประมาณนั้น <coughs> จะว่าไปแล้วในดวงชะตาก็ต้องถือว่ามีความโชคดีอยู่ในความโชคร้ายนะครับด้วยสุภะและราหูเป็นกาลกินีในทางทักษา ก็จริงนะครับแต่ก็เป็นสีในทางทักษะด้วยเช่นเดียวกันนะครับหมายความว่าในเรื่องของคดีความการถูกใส่ความหรือเรื่องเลวร้ายต่างๆที่เกิดขึ้นเหมือนจะมีทางออกหรือการแก้ไขพอที่จะประคองประคับประคองไปได้นะครับให้รอดพ้นจากปัญหาที่เกิดขึ้น แต่ต้องอาศัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือการสร้างกุศลที่ค่อนข้างใหญ่นะครับในการปรับแก้ดวงชะตาดวงชะตาลักษณะนี้อาจจะต้องมีการปรับแก้โดยการสร้างพระพุทธรูปที่มีหน้าตักใหญ่กว่าหน้าตักของตนเองนะครับต้องถือศีลหรือปฏิบัติธรรมอย่างน้อยสามสิบวันนะครับจึงสามารถฟันฝ่าวิกฤตนี้ไปได้โบราณกล่าวว่าทองแท้ไม่กลัวไฟในเรื่องของคดีความก็ว่าไปตามกระบวนกฎหมายพยานและหลักฐานแต่ในเรื่องของกฎแห่งกรรม ยุติธรรมเสมอ ผมอาจารย์ไก่นาธานะครับยินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการงานการเงินความรักธุรกิจการลงทุนบุตรหลานการสอบไล่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการโยกย้ายสุขภาพโรคภัยหรือทุกเรื่องราวที่เป็นปัญหาของท่าน ด้วยประสบการณ์ที่อยู่ในวงการโหรมามากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับเรียนรู้มาเกือบทุกศาสตร์แล้วก็ตรวจดวงชะตาของผู้คนในทุกวันก็จะทำให้มีความผิดพลาดได้น้อย ข้อมูลที่ผมใช้ในการตรวจดวงชะตาจะใช้อยู่ห้าอย่างนะครับหนึ่งคือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสองถ่ายลายฝ่ามือทั้งสองข้าง สามก็คือลายเซ็นไม่มีลายเซ็นเขียนชื่อนามสกุลด้วยลายมือพุทธทาสของลายมือนะครับสี่คือรูปใบหน้าเพื่อดูโหงวเฮ้งและห้าคือเบอร์โทรศัพท์ที่ท่านใช้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมในวันที่ท่านมีความ <coughs> ในวันที่ท่าน <coughs> ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญนะครับเงินทองอย่าได้ขาดมือกดไลค์ก็ขอให้ได้เงินแสนกดติดตามก็ขอให้ได้เงินล้านกดกระดิ่งก็ขอมีแฟนน่ารักและอยู่ในโอวาทขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับถ้าอยากวิเคราะห์ดวงชะตาของท่านใดก็ฝากไว้ที่ใต้คลิปติดต่อกันที่ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า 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 หกนะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ เวลาก็ประมาณสักเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของทุกวันค่าบูชาครูก็ หนึ่งพัน บาทต่อดวงชะตาจดไม่ทันดูคำอธิบายใต้คลิปนะครับ หากท่านผู้ชมสนใจดาราท่านใดที่ท่านชื่นชอบให้พิมพ์คำว่าวิเคราะห์ดวงแล้วก็ตามด้วยดาราที่ท่านชื่นชอบหรือพิมพ์คำว่าห้องโหรนาลันทาก็ได้นะครับซึ่งผมทำรายการไว้มากกว่าสี่ร้อยคู่เลือกคู่ที่ท่านชอบตามอัธยาศัยขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชมในวันที่ท่านมีปัญหาและตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ได้โทรมาคุยกันพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ